อืมต้องบอกลุงไง ว่ามันมีงานประจำปีนะลุงยัง
ลุงก็บอกว่ายังไปไม่ได้
พี่อาจเธอถือ
โอ้ลุงไม่ไป
ซื้อแบบนี้รู้ไหมว่าดิ
น้ำเย็นอ่ะ
น้ำเย็นเหรอ น้ำมันเย็น ปกติเย็นจนหนาวอะ ถ้าเกิดมันเย็นจนหนาว
ไม่ไม่หนูบอกแล้วไม่เกินสองร้อยแต่
น้ำเย็น
ได้อยู่แต่ว่าประมาณน่าจะประมาณร้อย
ไอพีชไงก็ผัวนั่นไงเป็นเจ้าของเซ็นทรัลน่ะ
อืม
ผัวนาเพีย ป๊อก ป๊อก
มันเป็นพี่น้องเหรอ
เออ มีแพรแล้วก็มีใคร ชื่ออะไรวะ โหแล้วพี่ผลิตแปดไร่ปลูกบ้าน
ชื่ออะไรวะ
วางมาแล้วไม่เอาอันดำไปทิ้งทิ้งที่ไหนไม่รู้แล้วมันก็โทษว่าผัวไป
แล้วมันก็โทษว่าลืมบ้านกู เวลาอยู่อยู่จำได้
ทำไมมันไม่มีการอ่ะ ของหนูไม่มีเลย
มันไม่ยากกลับ
พวกเราตรงนี้มันหลับนี่มันก็เลย
เป็นนอนอยู่
ให้มันอยู่แบบเดียวก็
เดี๋ยวแล้วเราเราถ่าย
ฮัลโหล ได้ของพี่หญิงนะ ต้มจืดสาม แกงสับปะรดสอง สามสับปะร ของของพี่หมี แล้วก็ของพี่อาน้ำพริกเผา แกงจืด แกงสับปะรด ไก่รวนพี่โต้งแค่นั้นแหละ กินนี่กินนี่
ไก่เด็ก
เออเออเออ
ผมจะพัดผักเลย
อะไร ก็มึงหากูไปตลาดเขามา
เอาไก่กระเทียม
วุ้นอยู่ดิจะได้มีอะไรบ้าง
ต้มจืดไก่สับปะรดต้มยำปลาทู ไก่กระเทียม
ปลาทอดที่มันผัดเผ็ดหมู
ปลานิลทอด
อ้าวเรา
น้ำพริกเผา
ก็มึงก็ดูเฟซอยู่เมื่อกี้นี่มึงเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว คืนด้วยนะ
มันถามว่ากินนี่จะกลับบ้านบอกกินนี่บอกว่าพี่อยากฝากไว้หมดแล้ว เขาจะต้องตั้งโต๊ะไว้ โต๊ะมันทำหน้าโม้ใส่อยู่แล้ว
กลับบ้านเร็ว
บ๊ายบายกลับบ้านนะ ไปเดี๋ยวสิ้นเดือนพาไปเที่ยวใหม่
โอ้โหตายตายแล้ว
นั้นอยู่นี่นะ
ถ้างองถ้างองแงรอบหลังไม่ต้องเลยนะ
ถ้าพ่อบอกว่าถ้างอแงสิ้นเดือนก็อดไปเที่ยวแพนะ
เดี๋ยวกูเลยกูเลยแอบละ
เดี๋ยวเพื่อนจู
ปิกาจู
เออมีกระจุยมีกระจุย
<laughs> ได้ดิ ปิกาจูเร็ว
จะเอาไปไม่อยาก
เร็วเดี๋ยวสิ้นเดือนพาไปเที่ยว
เชียร์ทำไมมันไม่เห็นติดอะเชียร์
อะไรนะ อะไรนะ
สิ้นเดือน
วันที่ยี่สิบเจ็ดเออ
เดี๋ยวเพื่อนนะ
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำทั้ง
ทำไมอ่ะ
ดูหน้ามันดิ
คืนเลย
นี่แล้วไง มึงก็ชาร์จไปดิ
โอเคป่ะไปค้าง
มันบอกแบตมันหมดไหมหรอ
โอเคไหม
หมด
เออ
เอาไป
ไม่ หมดตรงไหนวะ
อะไรอะ
มี
แล้วทำไมไม่ชาร์จ
โอ้โห
โทรศัพท์
โอ้โห
มาโบนัสไว้มาโบนัสไว้มา
โอเคไหม
มันลูกชาญ มัน
เครื่องชาร์จอะ original มันต้องเป็นของแท้เท่านั้น
พาไปเล่นน้ำเขื่อนทั้งวันทั้งคืนเลยเอาไหม ไปล่องแพปะ
ก็ไม่ใช่ของแกมันต้องใช้
โบนัสมีอึ่งด้วย
original
โบนัสอึ่ง
ยัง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  เดี๋ยวเดี๋ยวอดทุกอย่างจนได้เดี๋ยวก่อน
ล้างตัวดีๆก่อนเขย่าเขย่าดี
ล้างตัวลูกล้างตัวก่อน
เดี๋ยวว่าไปใหม่
ล้างตัวคือเอาน้ำล้างตัวไม่ได้เอาหินล้างตัวนะ โอเค
ๆดูหน้ามันดิ
ดูหน้า
คนไม่อยากกลับว่ะ
โบนัสไม่ต้องรีบหรอกทุกคนแค่นั่งรอโบนัสเอง ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
บูบูนีคือแบบ
เดี๋ยวสิ้นเดือนพาไปเที่ยวใหม่โอเคปะ
มึงต้องไปเอาสายมึงมาไฟสายมึงอยู่ไหนอะ
มันนับเดือนเดือนเที่ยวกี่รอบวะ
เดือนหนึ่งจะเที่ยวกี่รอบพ่อถาม
หนึ่งร้อยล้านปี ไปเรียนไหม
จะเลี้ยงข้าวหมา
ไปเรียนไหม
พ่อบอกว่าเที่ยวจนพ่อจะแย่งข้าวหมากินอยู่แล้ว
อะไร
เต้นหน่อยเร็ว เต้นหน่อย
อะไรนะ
สะบัดหน่อย
โบนัส ไม่ใช่ที่ที่เจ๊ไก่ชอบให้เต้นอ่ะ อะไรนะ เวลาอะไรเจ๊ไก่อ่ะ เขาว่าอะไรนะ ที่เวลาเจ๊ไก่ชอบให้เราเต้นอ่ะ ดึงดังดึงดังดึงดังอ่ะดึงดัง เอารองเท้าใส่ขึ้นมา
ใส่เลย
เวลาเต้นเหมือนตัวเขียวเลย
บอก
ก่อนว่ามีใครมองวะ
เกิดมอง มองก่อนก็เกิด
เอาแบรนด์เนมรับก่อน
เออเออเออ
แบน
โอ้โหเยอะกว่าเดิม
จะเล่าให้ฟังเมื่อวานที่ไปแวะเอาเค้กอะกุ้ง
วันนั้นอย่าเพิ่ง
รองเท้ามันกับรองเท้าร้านเค้กอะลูกเขาอะเหมือนกันเป๊ะเลยเราก็บอกโบนัสดูดูไซส์ก่อนลูกเพราะลูกเขามันโตกว่าไอ้โบนัส
เดี๋ยวบอกเขารถติดกัน อืม อืม
สรุปเลยเบอร์สองเหมือนกันแล้วเก้าเหมือนกันเลยเขาก็เลยบอกใส่ข้างไหนก็ใส่ไป เพราะมันเหมือนกันหมดเลย
โบนัสเต้นโชว์พ่อหนึ่งที
เขิน ไป
ไปเร็ว
วันนั้นก็ล้างเท้าไม่เสร็จ
ไป
มันเขินที่เขาที่เขาของ
ว่ามันจะก้าวขึ้นจากฝั่งได้นะ
อืม
อืม
มา
และนักกุ้งอ่ะ
ใส่รองเท้ามาด้วย
นักกุ้งอ่ะนักกุ้งเปิดเพลงอ่ะ
พาไปปล่อยนู่นน่ะสี่จังหวัด
โอ้
เดี๋ยวพาไปเล่นทั้งวันทั้งคืนเล่นเหมือนไปนครนายกอะ เล่นตั้งแต่บ่ายสองยันสี่ทุ่มอะ ไม่มีป่วย
สี่ทุ่มเหรอ
เออสี่ทุ่มเลย
อ้าวคราวที่แล้ววันนั้นเล่นตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่ทุ่มอะตัวเขียว
พอเป็นโควิดกันยังไม่เป็นเลยนะบอกดิ
อืม
แล้วคนที่เล่นกับมันทุกคนเป็นโควิดหมดเลยนะ มีมันคนรอดอยู่คนเดียว
ผักกูดแตงกวาผักบุ้งไหมคะ
ไม่เอาค่ะ เธอกินนี่เป็นแบบลิ้นหมา แล้ว
อยู่ไม่เคยกินกินมาลองวะเอาไปเผา
วันนั้นเราดูไอ้เนี่ย ไม่เอา เออมันต้องเผา
เขาบอกว่ามันต้องเผา
ฮะ อะไรนะ ซื้อเป็นไฟเหรอ
เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้ออะไร
ห้องน้ำไม่อยู่หนูไม่เอา
ไม่รู้ว่าป้ายมันเขียนห้าบาทสิบบาท
ก็บอกเปลี่ยนชุด
พูดมันก็ให้มันเปลี่ยนเลยเนี่ย
มันไม่มีภาพคุณหนูไม่มีอะไรเลย
อ่ะแล้วตรงนี้มีอ่ะ
ไม่มี เออหมายถึงจะพาไปห้องน้ำ ไปเปล่าห้องน้ำอ่ะ
หรือแล้วเป็นอย่างนี้
ดีเป็นอย่างนี้ มันไม่ยอมหรอกโตแล้วนะมึง
คนเห็นโต๊ะ
ไป
ไปเปลี่ยนข้างรถป่ะ
หนึ่งเป็นดู
เออเปลี่ยนในรถก็ได้ป่ะ
แม่ไปด้วยไปฉี่ ไปฉี่
ฟ้า